สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะ พบกับครัวคุณหญิงสไตล์อินดี้จ้า วันนี้ไม่ได้พาเพื่อนทำอาหารนะคะ จะมารีวิวหม้อหุงข้าวที่เพิ่งสั่งมาใหม่ ไปดูกันเลยจ้า
หม้อหุงข้าว อัจฉริยะนะคะ 3D ของ Philips วันนี้เราก็จะมาแกะกล่องดูนะคะ ว่าด้านในจะเป็นยังไงกันบ้าง ส่วนการใช้งานนี่ก็ต้องลองใช้อีกทีนึง เราจะมาแกะกันดูก่อนนะคะ อันนี้เราสั่งจาก Philips Official Store โดยเฉพาะนะคะ ซึ่งเขาร่วมกับเว็บ ลาซาด้า นะคะเพื่อนๆ มันก็จะได้ราคาโปรโมชั่นที่ถูกนะคะ หม้อหุงข้าวดีก็เป็นสิ่งจำเป็นนะคะ มันจะต่างจากหม้ออุ่นทิพย์ตรงที่ว่ามันสามารถอุ่นข้ามคืนได้นะคะ เราจะใช้หม้อแบบนี้จะเหมาะกับร้านอาหารหรือว่าครอบครัวใหญ่นะคะ นี่หน้าตาของกล่องเขานะคะ คุณสมบัติของเขาเลยนะคะ ทำเมนูได้หลากหลาย เป็นรุ่น HD 4515 นะคะ Serie 5000 นะคะสำหรับ Philips ยี่ห้อนี้ ที่รีวิวนี้เผื่อเพื่อนๆสนใจจะสั่งมาใช้ในครัวเรือนนะคะ หรือเป็น smart 3D เป็นเทคโนโลยีความร้อน 3 มิติ คือนอกเหนือจากจะมีด้านล่างด้านข้างแล้วนะคะ ยี่ห้อนี้ก็จะมีความร้อนจากด้านบนด้วย ซึ่งทำให้เราสามารถเก็บความร้อนของข้าวได้ดีมากนะคะ ที่เลือกใช้รุ่นนี้ยี่ห้อนี้นะคะ ที่สำคัญเลยตัวหม้อด้านในหนาถึง 3 มิลลิเมตรนะคะ ความหนา 5 ชั้นกันเลยทีเดียว แล้วก็ อันนี้เป็นลิขสิทธิ์เฉพาะของเขาเลยนะคะ จะตัวหม้อด้านในนี่จะเคลือบหิน บาคุฮันเซกินะคะ ซึ่งเป็นลายหินอ่อนเลยตัวนี้จะทำให้ข้าวสุกโดยทั่วถึงทุกเม็ดเลยนะคะ แล้วก็มีความสวยของเม็ดข้าว มีฟังก์ชันเมนูถึง 8 ฟังก์ชันนะคะ ตัวเลขก็จะเป็นดิจิตอลขนาดใหญ่ ซึ่งเราสามารถใช้งานได้ง่ายขึ้นนะคะ ฝาถอดล้างได้ทุกชิ้นส่วนเลย อุ่นข้าวได้ร้อนนานถึง 24 ชั่วโมงนะคะ ซึ่งของ ในเว็บเนี่ย เราได้รับสินค้ามานะคะ แนะนำเลยว่าเพื่อนๆต้องถ่ายวิดีโอนะคะ เก็บไว้เผื่อสินค้ามีปัญหาเราสามารถเคลมกับร้านเขาได้นะคะ มันก็จะมีหลักฐานในการเคลม อันนี้ก็ถ้าสินค้ามีปัญหาก็เปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วันนะคะ เขามีการรับประกันสินค้าในการซ่อมคืน 1 ปีเลย มีมอก.ด้วยนะคะ ค่ะ เปิดแล้ว ที่เราเจอเลยนะคะ ก็จะมีคู่มือการใช้งาน แล้วก็มี ใบลงทะเบียนออนไลน์ก็คือ ลงทะเบียนรับประกันนะคะออนไลน์ ทีนี้มาดูตัวหม้อกัน ก็เห็นรีวิวในเว็บเยอะนะคะ ก็เลยลองสั่งมาดู Philips นี่ เป็นยี่ห้อที่ใช้ครั้งแรกเลยนะคะสำหรับที่ ร้านนี้นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรายกออกเอากล่องลงกันก่อนนะคะ แบบสามขานะคะ สายเสียบ อันนี้เสียบเข้ากับตัวหม้อนะคะ เดี๋ยวเราจะแกะออก นี่ก็คือตัวหม้อนะคะ อันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันที่เขาพูดถึงนะคะ ว่าทำอะไรได้บ้าง หุงข้าวหอมมะลิกำหนดเวลานะคะ หุงข้าวกล้อง หุงข้าวธรรมดา นี่ตั้งเวลาล่วงหน้านะคะ ทำเมนูอะไรได้บ้าง หุงข้าวเหนียว โจ๊ก ซุป นึ่ง อุ่นร้อน เราจะมาเปิดฝาหม้อดูกันด้านในนะคะ ความร้อนมีจากด้านล่างด้านข้างด้านบน ฝาพวกนี้ก็ถอดล้างทำความสะอาดได้นะคะ ก็จะมีทัพพี มีที่ตวงข้าวแบบสี่เหลี่ยมนะคะ ปกติเราเห็นทั่วไปจะเป็นวงกลม เป็นกระบอก เป็นแก้วเนาะ อันนี้จะเป็นถาดนึ่งนะคะ เนี่ยมีขา เผื่อใครอยากใช้เป็นเมนูนึ่งก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เราเติมน้ำลงด้านล่างเนี่ย แล้วก็วางถาดนึ่ง ก็วางปลาวางไก่อะไรได้นะคะ เดี๋ยวมาดูตัวหม้อด้านในนะคะ ที่บอกว่า ความหนา 3 มิล เคลือบ 5 ชั้น แล้วก็เคลือบกันติดด้วยหินบาคุฮันเซกินะคะ จะเป็นลายหินอ่อนแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ซึ่งเราไม่ค่อยเห็นทั่วไปนะคะ ในหม้อหุงข้าวก็จะเป็น เคลือบธรรมดาเนาะ เทฟลอนกันติดนะคะ แต่ตัวนี้มาลองใช้ดูเนี่ย ความจุ 1.8 ลิตร ด้านในค่ะ การใช้งานจะดีจริงหรือไม่อย่างโฆษณาหรือเปล่า เดี๋ยวหญิงลองใช้แล้วจะมารีวิวให้ดูอีกรอบนึงนะคะสำหรับเรื่องการใช้งานตอนนี้ก็มาดูแค่ ตัว body ของเขา แล้วก็ความครบถ้วนของการจัดส่ง เดี๋ยวเราเก็บไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปลองหุงกันดู แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับรีวิวการหุงข้าวและความสวยงามของข้าวที่ออกมาเม็ดจะสวยอย่างโฆษณาหรือเปล่า